อีกแล้วนะครับ ลูกค้าโดนเพจปลอมอีกแล้วนะครับ คือปลอมผมสอนวิธีง่ายๆนะครับ เวลาจะจะดูว่าไหนจริงอันไหนปลอม ดูอย่างนี้ครับ เวลาเข้าไปดูปุ๊บ เราต้องดูโปรไฟล์ก่อนเลยว่าโปรไฟล์เนี่ยน่าเชื่อถือไหม เวลาเช็คเนี่ยกดโปรไฟล์ก่อนเลย อันนี้คือตัวปลอมนะครับ กดเข้าไปในโปรในโปรไฟล์ปุ๊บ เข้าไปดูโปรไฟล์ สิ่งแรกที่เราจะดูคือ นี่ครับ โปรไฟล์เนี่ยมีผู้ติดตามแค่เก้าคนครับ มีการถูกใจห้าครั้ง อันนี้มันสร้างขึ้นมาใหม่ครับ โปรไฟล์เนี่ยมันเพิ่งสร้างขึ้นมา ซึ่งวิธีเช็คว่าว่าของจริงของปลอมเข้าไปดูดูอย่างนี้ครับ หนึ่งคืออันเนี้ยเขาสร้างมานานแค่ไหน เขาสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ครับ มีผู้ติดตามปัจจุบันเนี่ย เก้าหมื่นสามพัน กว่าคน
ดิฉันขอ โอทีพีหน่อยค่ะ
ในโพสต์ปักหมุดเขาเขียนอยู่แล้วนะครับ ว่าปัจจุบันเนี้ยยกเลิกการแอดไลน์ทุกช่องทางครับ แล้วก็เฟซจริงนะครับ จะมีคำว่าบอลเลอร์หกสิบสี่อยู่ท้ายครับ ดูในลิงก์อย่างเดียวนะครับ ตรงเนี้ย ถ้าเป็นเพจแหลมทองจะเป็นเขียนคำว่า แอล ที Telezone ครับ วิธีสังเกตดูตรงนี้เลยครับ ตรงนี้นะครับบอลเลอร์หกสิบสี่ เฟซจริงเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ สองพันเก้า ครับ ผู้ติดตามดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ดูเนี่ยเราจะเจอเฟซปลอม และย้ำเลยนะครับ ปัจจุบันเนี้ยไม่มีการแอดไลน์นะครับ ถ้าแอดไลน์ปุ๊บโอนเงินคือมิจฉาชีพเท่านั้นครับ